พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสามพระสูตรที่ยี่สิบสอง อัคคิวัจฉโคตสูตรสูตรว่าด้วยวัจฉโคตปริพาชกผู้ฟังข้อเปรียบเทียบเรื่องไฟ พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนาราม วัจฉโคตปริพาชกเข้าไปเฝ้าทูลถามถึงทิฏฐิสิบมีโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยงเป็นต้น ว่าทรงเห็นอย่างนั้นหรือไม่ ตรัสตอบปฏิเสธว่า ไม่ได้ทรงเห็นอย่างนั้น วัจฉโคตปริพาชกจึงทูลถามว่า ทรงเห็นโทษอะไรจึงไม่ทรงเข้าไปติดทิฏฐิเหล่านี้ด้วยประการทั้งปวง ตรัสตอบว่าเป็นเหมือนป่าเหมือนเครื่องผูกมัดเป็นต้น ซึ่งก่อทุกข์ให้ ทั้งไม่เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ตถาคตนำออกซึ่งคำว่าทิฏฐิเพราะตถาคตเห็นความเกิดขึ้นความดับไปของขันธ์ห้ามีรูปเป็นต้น จึงหลุดพ้นอย่างไม่ถือมั่น เพราะสิ้นความยึดถือสิ้นความคิดว่าเราความคิดของเราและกิเลสประเภทแฝงตัว คือความถือตัว เพราะคลายกำหนัดดับได้สละได้สลัดได้ซึ่งกิเลสเหล่านั้น วัจฉโคตปริพาชกทูลถามเป็นข้อข้อว่า หนึ่ง ภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นอย่างนี้จะเกิดในที่ไหน ตรัสตอบว่าไม่มีคำว่าเกิด สอง ถ้าอย่างนั้นไม่เกิดใช่หรือไม่ ตรัสตอบว่าไม่มีคำว่าไม่เกิด สาม ถ้าอย่างนั้นเกิดด้วยไม่เกิดด้วยใช่หรือไม่ ตรัสตอบว่า ไม่มีคำว่าเกิดด้วยไม่เกิดด้วย สี่ ถ้าอย่างนั้นเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ใช่หรือไม่ ตรัสตอบปฏิเสธอีก เมื่อทูลถามถึงเหตุผลที่ตรัสตอบปฏิเสธและแสดงความรู้สึกว่า ครั้งแรกก็เลื่อมใส แต่บัดนี้หมดความเลื่อมใสเสียแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ธรรมะนี้ลึกซึ้ง ยากที่ท่านผู้มีความเห็นอย่างอื่นมีความพอใจอย่างอื่นมีความเพียรทางอื่น มีอาจารย์อื่นจะรู้ได้ เราจะขอถามให้ท่านตอบคือ หนึ่ง ถ้าไฟลุกโพลงอยู่เบื้องหน้าท่าน ท่านรู้หรือไม่ ทูลตอบว่ารู้ สอง ไฟลุกโพลงเพราะอาศัยอะไร ทูลตอบว่าเพราะอาศัยเชื้อคือหญ้าและไม้ สาม ถ้าไฟดับเบื้องหน้าท่าน ท่านรู้หรือไม่ ทูลตอบว่ารู้ สี่ ไฟไปทางทิศไหน ทูลตอบว่าไม่มีคำตอบ เพราะไฟนั้นลุกโพลงขึ้นเพราะอาศัยเชื้อ เพราะหมดเชื้อและไม่เติมเชื้ออื่นอีก ก็ไม่มีอาหาร นับได้ว่าดับแล้ว จึงตรัสว่าตถาคตก็ฉันนั้น ละขันธ์ห้าทำไม่ให้มีการเกิดอีกแล้ว ก็พ้นจากการนับว่าเป็นขันธ์ห้า เป็นผู้ลึกซึ้ง นับไม่ได้ ยังไม่ได้ เปรียบเหมือนมหาสมุทร ไม่มีคำว่าเกิดหรือไม่เกิดเป็นต้น วัจโคตปริพาชกกราบทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาว่ามีแก่นสาร และแสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต